สุ่มไอดีกล้ามทอง 49 บาทนะครับผมเราเปิดขายนะครับผมดูว่าผมจะได้หรือเปล่าเดี๋ยวเราเปิดขายนะผมแล้วก็กดสุ่มไปเลยนะ นี่ โอเคได้แล้วท่านผู้ชมเดี๋ยวเข้าเกมไปดูกันเลยโอเคได้ครับผมได้กล้ามทองมาจริงๆด้วยนะครับผมโอ้โหโคตรคุ้มนะท่านผู้ชมรอของเติมแล้วผมแล้วก็รีบสุ่มเลยนะครับผม เว็บลูกเกอร์โซนนะครับผมแล้วเติมเพชรเพียงใช้ UID นะครับผมมีรหัสฟรีไฟขายเพียบงบน้อยลบร้อยก็มีนะครับผมเข้าลิงก์ใต้คลิปหรือค้นหาลูกเกอร์โซนได้เลยนะครับผมก็ฝากด้วยนะผมลูกเกอร์โซนนะ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมอยู่ผม MEJACK นะฮะและวันนี้นะผมกลับมาอยู่ในเกม Free Fire นะครับผมและวันนี้นะผม Free Fire นะผมมีกิจกรรมเข้ามาใหม่นะครับผมเป็นกิจกรรม Lucky Wheel หรือกงล้อนำโชคกันเอง นะครับผมกิจกรรมนะครับผมก็เริ่มแต่ วันนี้นะครับผมโอเคก็อาทิตย์หนึ่งเนาะโอเคนะครับผมเป็นร้านค้าลดราคาที่ให้เรากดโลนะครับกดสุ่มฟรีครั้งแรกจะให้เรากดสุ่มฟรีนะครับผมเพื่อลดราคานะครับผมสูงสุด9เพชรนะโอเคของรางวัลทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้นะครับผมนี่ชุดใหม่นะครับผมเป็นชุดหมวกหนาสถานใจชายนะครับผมมี part ตามนี้เลยนะครับผมก็ ฝากทุกคนก็ไปดูกันเองนะครับผมนี่ดูนี่ประมาณนี้เลยนะก็ค่อนข้างที่จะเฟี้ยวเลยนี่เองนะผมแล้วก็เป็นทางด้านของชุดผู้หญิงนะ แล้วก็เป็นท่านะผมเป็นท่าล่มอันนี้น่าจัดนะครับผมเพราะว่ามันมีเสียงด้วยใช่ไหม มาพร้อมเพลงประกอบนะครับผมมีเสียงด้วยแล้วก็เป็นเคียร์ winter หน้าหนาวนั่นเองแล้วก็เป็นกระเป๋านะครับผมแล้วก็เป็นรถ บิ๊กฟุตนะครับผมเป็นแบบธีมแบบ ปีศาจนะครับผมแล้วก็พวกกล่องโทเค็น แล้วก็เป็นชุดพังนะครับผม snow punk อะไรอย่างเงี้ยนะครับเคยแจกฟรีเนาะประมาณนี้ แล้วก็เป็นทางด้านของชุดของผู้หญิงนะครับผมค่อยโหลดทรัพยากรนะครับผมแล้วก็เป็นแพ็คไอชานะครับผมนี่เป็นของ winter ปี 2023 นะครับผมเป็นของปีที่แล้วนะ ก็ค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับผมใครที่พลาดก็จัดได้นะครับผมนี่รองเท้าโคตรเท่นะผมมีปีกด้วยนั่นเอง แล้วก็ของผู้หญิงก็ประมาณนี้นะผมเหมือนเคยแจกฟรีเนาะถ้าจำไม่ผิด แล้วก็มีทางด้านของชุดนะครับผมต่างๆนานานะผมแล้วก็เป็นหูเป็นทรงผมที่มีหมวกไหมพรมนะผมแล้วก็มีหูนั่นเองหูแมวหูหมาอะไรก็ได้ไป เราเป็นทางด้านของกระทะนะครับผม นี่ดูเป็นทางด้านของกระทะนะครับผมนะครับผมแล้วก็เป็นผ้าปิดปาก ใครที่ไม่มีผ้าปิดปากเนี่ยก็สามารถจัดอันนี้ได้นะผมก็ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะนี่ประมาณนี้เลยนะ แล้วก็พวกไอวอลนะครับผมคิดมันแล้วก็ เป็นทางด้านของชุดเฟกเบิลอะไรสักอย่างนะครับผมแล้วก็เป็นสกายบอร์ดเนาะ ก็โอเคเดี๋ยวผมก็จะมาสุ่มนะครับผมว่าผมได้กี่เพชรนั่นเองลดลงสุดเท่าไหร่ดีกว่า โอเคสุ่มไปนะ ปึ๊บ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 โอเคได้ 75% นะครับผมก็ชุดนะครับวันนี้ก็จะเหลือ299นะผมเดี๋ยวผมจะลองรีหาไอ้ท่ากลางร่มนะผมสักครั้งหนึ่ง โอเคก็ไม่โผล่นะผมรีให้หมดเลย ก็ไม่มีนะผมก็ไม่เป็นไรนะผมโอเค ก็คลิปนี้ใครลดเท่าไหร่ลดสูงสุดเท่าไหร่ก็ช่วยกันคอมเมนต์นะครับผมก็ใครซื้ออะไรกันบ้างก็ช่วยกันบอกนะครับผมโอเค แล้วก็ Free Fire นะผมมีกิจกรรมต่างๆเลยนะครับผมก็ไม่ได้ดูนานเนาะมีปืนใหม่นะครับผมท่าตรงท่าเต้นแล้วก็ ต่างๆนานาเนาะช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีกิจกรรมอะไรมากมายนะครับผมนี่ชุดโคตรโคตรเท่ครับท่านผู้ชมดูดิ โอ้โหเป็นสรรพสัตว์เลยเนาะแล้วก็เป็นพวก Golden Royal อะไรแบบนี้เนาะ โอเคสำหรับที่เราในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม MEJACK นะครับผมไปแล้วครับผมนี่ ขอบคุณที่รับชมและรับฟังนะครับผมไปแล้วครับ อย่าลืมนะผมเว็บของนุกเกอร์โซน